กูวิ่งเร็วกูพูดแค่นี้แหละ
บอกกูพูดอย่างเงี้ยว่ากูวิ่งเร็วไอ้สัตว์
บ้านมึงอยู่ไกลเฉยๆป๊อปต้าบ้านมึงอยู่มึงไงมึงไม่กล้าพูดหรอ
อาจุ อ้าวไอ้
ตอนหน้ามันกูพูดแต่กูจะพูดตอนกูจะกลับแล้วเท่านั้น
เด็กขี้อย่างงี้
อ๋อแบบจังหวะแบบขึ้นรถแล้วใช่ไหม
ใช
ส่ตาร์ทรถแล้วพร้อม
จังหวะพวกผมมาเจอกันนี่จะไม่พูด
ไม่แปลกใจที่คนเขาจะหมั่นไส้มึงอะบอก
พร้อมแม่ง
ไม่ต้องถามแล้วเนี่ยคนชอบแกล้งมึงอะ
ภาพลักษณ์แบบตัวจริงแม่งไม่
พวกมึงอะแกล้งกูก่อนที่กูจะเป็นอย่างนี้
ไม่
เหมือนกับ
พวกมึงอะหล่อหลอมให้
ไม่
ที่เป็นใน
กูเป็น
ไม่ไม่
Discord เลย
คนอย่างนี้
ไม่ป๊อปไม่
พวกมึงหล่อหลอมกู
ให้ใครเขาแกล้งใครทั้งนั้น
พวกมึงหล่อหลอมให้กูเป็นคนอย่างนี้โดยพ่อบอกไม้ ตอนนี้ตัวดีเลยพี่อยู่โรงเรียนอ่ะมันบังคับผมคัดศัพท์ทุกวันผมไม่ทำมันก็ตีผม
<laughs>
พูดไป
โอ้ก็ทำไปตัวอ่อนแอก็แพ้ไป
จำอะไรเงี้ย โนบิตะกับ
โอ้
พูดไป
ใจแอนเลยสมัยเรียนอ่ะ
พูดเกินไปพูดเกินไป
เสื้อขาดเพราะอะไรนะเสื้อขาด เอ้ยไม่ใช่เสื้อขาดกระเป๋าขาด
อีหลีพี่มันกรีดกระเป๋านักเรียนผมอ่ะทุกใบอ่ะ
แกน
เอ้ยอย่ามั่วอย่ามั่วขอร้องหลักฐานไม่มีอ่ะ
ด่านนี้อีกแล้วแม่งโคตรเบื่อเลย
ด่านนี้น่าเบื่อจริงครับ
ไอ้สัตว์เกิด ลืมมาของ
เฮ้ยใครเปิดสปอตไลท์โอ้โห ว่าโหลดซีนอนไอ้เหี้ยอีกาบินขึ้นเต็มเลยใครอยู่เรือ
แบตเยอะแบตเยอะ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยอ่ะ
ตียาซองเดี๋ยวพ่อมันก็มาหรอก
มันอยู่ไหนอ่ะ
หลังขาดไม่รู้เลยนะ ใครอยู่เรือปะเนี่ย ตีตี ตีหลัง
ใครน่ะ อ๋อ
อยู่ไหนกันอะ แมวเด้งไอ้ตี
อยู่สะพานอยู่สะพาน
ไอ้ตีแมวเด้ง
น้องป๊อปอยู่กับพี่หรือเปล่าเนี่ย
แตก
ใช่
อืม
อยู่ไหนกันอะ
อุ๊ยอีกาไฟ
อยู่สะพาน
สะพานเครื่องอยู่ข้างบนหรือเปล่า
เย็บ ไม่อยู่ข้างๆอ่ะ
เอ้า บอกไม้หาย ไม้
ชิงแล้วตี
ไม้
ชิบหายแล้ว
ไปดีกว่าเห็นตีอะ
ไม้อยู่ไหนกูอยู่บนเรือเนี่ย
อยู่บนเรืออยู่บนเรือ
<laughs>
ในเรือข้างล่าง
เฮ้ยอย่ามาที่ โอ้มาตอนตลาดวายแล้ว
มาว่ะ
รถไอติมรถไอติม
กูแน่ๆ
เข้าแมสเข้าแมส
ไปมา
เอาเจเครื่อง
มันไปทางบ้านเล็กอ่ะ บ้านเหลี่ยมอ่ะ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเห็นได้ไงครับเนี่ย
อ้าว
ผมนี่งงไปหมดแล้ว
เอออย่าวิ่งมาทางนี้นะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอ้า อะไรพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
ความใดครับ
นี่ไง
ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
ข้อหาทิ้งกู
ดิ้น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 กันไหมลุงอ่าฮะอ่าฮะ
เฮ้ย ทำไมเหมือนมันจะเห็นกูวะ
ไปมันไปมันไป
รถไอติมไปทางคนที่อยู่บนเรือ แตกแตก
มามา
แตกอยู่บนเรือแล้ว
ชิบหายละ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เข้ามาพี่เข้ามาเขากลับมา
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งอยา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  หลบไปหลบไป
ไปไม่ถูกเลยกู
ทำแมวกูเด้งวะ
มันอยู่กับพี่มันอยู่กับพี่ เดี๋ยวจู้กับมันตรงนี้ก็ได้
ฉีก
เอามันไปว่ะ มันตามแกไปว่ะ
มันมาหาผมแน่
โอ้ย
แตก แตก ใครเอาไฟฉายมาใครเอาไฟฉายมาใครเอาไฟฉายมามาผิดทางผิดทางผิดทาง
ใกล้จะเสร็จแล้วเครื่องนี้แป๊บนึง
กูใช้แทงหลังไปทำไมวะนะ
มันใช้ได้แค่ตารอบเหรอ
ใช่
โง่มึงอะ
มันตามแกไปว่ะ
อ๋อ บุหรี่เฉยคนคนนี้
เย่สองเครื่องติดติดชิวๆ เดี๋ยวไปหาอีกสักเครื่อง
รอดไหม
กลางแมปกลางแมปมีใครมาเทรด
ขึ้นมาบนสะพาน
บนเรือมี
ปั่นไฟอยู่บนเรือเนี่ย
อ๋อผมอยู่เรือเล็ก
พี่อยู่เรือใหญ่
เฮ้ย
เอ้ยเจอเครื่องเจอเครื่อง
มีใครอยู่สะพานปะจ๊ะ
ไม่จ้ะฉันอยู่
มันไม่ตามกูนะไม้มันตามมึง
เรือใหญ่
จู้ไปมึงอ่ะเดี๋ยวกูซ่อมไป
น่ารักเกินสวยน่ารักเกิน จูยังไงให้หลุด
กูควรจะเปลี่ยน
ไหนแล้ววะ
ครับเนี่ย
เป็น perk ซ่อมเร็ว
ชิบหายแล้ว
อะไรอ่ะ
เออ
เออ เออ
เครื่อง50เครื่องนี้50
เออ เออ
ใครซ่อมเครื่องอยู่หรือเปล่า
พี่
กู ไม่เอาบอกว่า
อุ้ยตกใจหมด
เออ
เก่าเองก็ได้วะ
ตกใจแล้วมึงเอา
คนเราไม่มีน้ำใจก็อย่างเงี้ย
ไม่มีไม้เหรอ โอ้ยหน่อย
ถ้าป๊อปจะไม่มีน้ำใจกับเพื่อนก็ไม่เป็นไร
ใกล้จะเสร็จแล้ว
นั่นน่ะเห็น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 นั่นน่ะเออ
ทำระเบิดเปิด
โอ้โห เอากูมาตายแท้ๆโอ้โห
ไม่มีใครไปช่วยเลยเหรอ
ตั้งใจเกินไป
มึงอ่ะทำให้กูเสียสมาธิ
อะไรครับเนี่
มันว้าไปแล้วนะครับมันไปทางคนสองคนไปสองคนไปหาสองคน
ย
กับเมีย
เกิดซ่อมไปนะเกิดแต่กูจุกให้
แล้วใครจะดึงเพื่อนอ่ะ
มันกลับมาละมันกลับมาหากูละ มันเดินไปตรงใต้สะพาน
ซ่อมต่อแล้ว
ซ่อมเสร็จแล้วไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้ม
วิ่งไปทาง วิ่งอ้อมไปทางคนซ่อมเสร็จ
ไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้ม
มันวิ่งไปทางขวากูนานแล้วด้วย
มาแล้ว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 
มาแล้ว
เครื่องนี้เปล่าเครื่องนี้มา
มันมามันมา
อ่าอ่าอ่า
มันมา
ไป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 
มันมา
เบ้าไปไหนวะฝั่งปะเนี่ย
อยู่ไหนวะเกิด
โอ้โหผมนี่งงไปหมดแล้ว
โอ้โหแม่งเอาด้วยอ่ะ
ไม่โดนครับพี่น้อง
อ๋อ
ไม่ได้ว่ะ
จุกสองเครื่องจุกสองเครื่อง
กับเมีย
เดี๋ยวพี่รอตรงไม้แล้วกัน
โมลี่
<laughs>
อะไรอ่ะ
โมริโคโกโร่
อ๋อกูว่าทำไมตอนแรกมันไม่อุ้มกูสักที
เออ
สงสัยโมลีแบบไม่ได้โมลีแดงอะไรเงี้ย
เราจะซ่อมเสร็จทันไหมวะ
70% ครับหาประตูเลยครับเบ้าเขาอยู่หลังมึง
ไม่ได้อยู่หลังกูแมว
เขาอยู่ในพุ่มหญ้า แต่แมวไม่เด้งไม่ได้หันหน้ามาเขา moonwalk มาโดน โดน ไอ้เห็นนิ่งว่ะ
ใกล้แล้ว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 ไปไป
ประตูอยู่ข้างหลังนี่
ไปโอ้ย
ประตูอยู่ ข้างหลัง
easy จังวะ
เพื่อนไปไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่
เบ้าเปิดประตูได้เลย
เฮ้ยมันอยู่ประตูฝั่งไม้ว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมัน
ออกเลยออกเลยออกเลย
เบ้าเปิดประตูยัง
กำลังเปิด
หาไอ้นี่ก็ได้หาโนเอ้ยหาไอ้
มันน่าจะโมริ
เออ
โมริมันอุ้มละ
อะไรวะโทเทมไฟอ่ะ
มันอุ้มละ
ได้สมมติว่าเราออกไปแล้วแล้วกัน
อย่างเอ้ย
99 เบ้า 99 99
อุ้ยมันอุ้ม ละ
99 99 99
มันอยู่บ้านเหลี่ยมอ่ะ
บ้านเหลี่ยมก็หน้าไม้เลยดี
เห็นกูปะเนี่ยเมื่อกี้
ถ้าเก่งกล่องแก้วมันใกล้ๆมึงเมื่อไหร่กันรู้เรื่อง
ถ้ากูดิ้นเสียงกระดิ่งกูเปิดเลยนะ
เอาไม่มากับกู
<laughs> เจ๊กูไปไหนอะ
หาโทเทมไฟดิหาโทเทมไฟอ่ะ
โรงเรียนไฟมันช่วยอะไรอะ
มันก็จะทำให้มัน ตีแบบที่ว่าตีแล้วครั้งเดียวแล้วล้มมัน
อ่ากูเห็นศพ
อันนี้ไงมันหายไปไง
มันเห็นผมปะ
เอ้ยมันเห็นเหรอมันไม่เห็นนี่ไม้
มึงไปช่วยพี่เอิร์ธเหรอ
ไม่เห็นก็เหี้ยแล้วกินกล่องแก้ว
มันกลับมาหาพี่
เอาเปิดเลยไหม
เปิดเลยก็ได้ไป
โทเทมไม่มีอ่ะ
4%ไหมเพื่อน4%
เปิดเลยนะ
ไม่เห็นโทเทมสักอันเลยวิ่งมาโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเบ้าไปอุ้มเบ้าไปอุ้มเบ้าไปอุ้ม
ไฟไหมไฟไหมเป็นไฟไหม
ใช่ใช่เบ้าไปอุ้ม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 
ใช่ใช่
พี่เอิร์ธอยู่ไหนอะ
โอ้ยตาบอดเด้อเฮ้อ
แตกแตก
แตกตะ
แตก
อยู่ตรงแถว
นอกกู
อย่างนี้แตก
สะพานอ่ะป๊อป ปลายสะพานอ่ะ
จริง
ตรงมา
ๆลงมา
ปลายสะพานอ่ะ
หาตั้งแต่มาเล่นเกม RPG แล้ว
ผมมาผมมาผมมา ผมมาผมมา
ยังไง ตกลงมึงจะไปช่วยเหรอ
body block body block เมื่อกี้ยังอุ้มไม่เสร็จมึงรีบฟันไปหน่อยนะน้อง
อ่ากูต้องทำอะไร
มันตามพี่มันตามพี่
เฮ้ยผมต้องตามบล็อกออกขวาได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ผมโดนให้ทีนึง พี่จะไปทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เฮ้ย
ผมปิดท้ายผมปิดท้าย
ประตูอยู่ไหนเนี่ย
บล็อกได้บล็อกได้ออกซ้ายเลยซ้ายซ้ายซซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้ยหนอเลย
ป๊อปอยู่ไหนวะ
กูอยู่ตรงหน้าประตู
โอ้โห บล็อกบล็อกบอดี้บล็อกมาย่อมาย่อ
ตายแล้ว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 แน่เลย
มาย่อมาย่อดิ้นดิ้นดิ้น
เอ้ย โมลิหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาวิ่งไอ้เหี้ย
อื้อ อื้อ
เอาอะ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 
จุกก่อนจุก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 ไปจุกไป
ไอ้เหี้ยโคตรโหด
เอา
บ๊ายบาย
บออุ้มเอ้าจะเสร็จแล้ว
เอา
อุ้ม
จะเสร็จ
จะเสร็จแล้ว
ใคร
แล้วเอ้ยเร็ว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 
ได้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 
เจะเบียด
นี่ฉันอยู่นี่ ไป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 วิ่งไป
ตาลาจะจัด
ไม่นะ
เอาไง ไม่ได้ว่ะ
เรียบร้อย นี่ไง เรียกว่าคาบ้านกันเลยทีเดียว
เอ้ยสมมติว่าเราออกไปแล้วเรารอดสองอยู่ดี
จุดจบของคนดี
เอ๊ะใครนอนอยู่แถวนี้อ่ะ
กูนี่แหละ 4% 4% บ๊อบ 4%
ดิ้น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 กันไม่ลุงดิ้นได้ปะวะ
ดิ้นละเอาไม่ได้เฉย ทำไมมันเฟสสองเลยอ่ะ
มันไม่มีคนมาดึงแล้วมันก็เลยตายเลย
โอ้โห ประตูอยู่ข้างหน้าแท้
โอ้บล็อกไม่มาบล็อกแต่แรกวะ
ๆกูไม่รู้กูต้องทำยังไงอ่ะ
รู้ยังทีนี้
แม่ก็รอดสามแล้วอ่ะ
บล็อก ไม่รู้
เสียใจอ่ะ
คือมึงโดนฟันได้ทีนึงอ่ะมันก็มายืนบังหลังเพื่อนอ่ะ
อ่
นะ
บล็อกกับพี่
า
ดาม
บล็อกอ่ะ
เมื่อกี้กูยังวิ่งเลยพี่เอิร์ธเลย
<laughs> เออมันวิ่งเลยพี่ใช่
มองไม่เห็น
เฉียบอยู่เฉียบอยู่ถ้างั้น
ไอ้มากขนาดเกมอาร์พีจียังหลงแมปอ่ะ
แค่นั้นทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ
กูหลง